สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาติ ณ โอกาสนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา อันเป็นโอวาทคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าด้วยนิมิตเครื่องหมายของคนดี ดังที่พระบาลีที่ยกขึ้นเบื้องต้นนั้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ความเป็นผู้รู้จักคุณของท่าน แล้วคิดตอบแทน อันนี้เป็นเครื่องหมายของคนดี ดังนี้ ในพุทธศาสนานี้ จึงว่านิยมความเป็นผู้รู้จักคุณ รู้จักอุปการะคุณของท่าน ผู้ได้ทำมาแล้วแก่ตน ไม่ลืมบุญคุณของท่าน อันนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงนำอดีตนิทานเรื่องของพระองค์ มาแสดงให้พุทธบริษัททั้งหลายฟังกันอยู่มากมาย แต่ในที่นี้ก็จะนำมาแสดงสักเรื่องหนึ่ง เรื่องพระองค์เสวยพระชาติเป็นจันทคราช ผู้น้องเป็นจันทคา น้องนั้นกลับชาติมาภายหลัง ก็คือพระอานนท์ไปเกิดในตระกูลชาวไร่ชาวสวน ครั้งนั้นเกิดมาแล้วมารดาไม่ชอบใจเลย มารดารังเกียจ พอเป็นเด็กเล็ก พอเริ่มไปไหนมาไหนได้ แม่ก็ไล่ส่ง ไม่ให้อยู่ด้วย สองพี่น้องก็ต้องเข้าไปนอนตามป่าตามดง หากินผักกินไม้ กินผลไม้แทนข้าวไปอย่างนั้นแหละ แต่เมื่อสองพี่น้องไปเจอขุมทองขุมเงินเข้า ขุมทองเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นก้อนๆ ก็เลยหาไม้ไผ่มาทำเป็นกระบอก และเอาทองนั้นใส่กระบอกไม้นั้นให้เต็มสองกระบอก แล้วก็พากันมาสู่ไร่ของมารดา มาถึงแล้วก็เอากระบอกทองคำนั้นวางไว้บนท่อนไม้ มารดาเห็นเข้าก็ตะเพิดไล่ทันที บอกว่าไม่ให้มาอยู่ร่วมกันอีกเลย สองกุมารก็เอากระบอกทองคำวางไว้บนท่อนไม้ กลางสวนกลางไร่ แล้วก็หนีไป ผู้มารดา ก็พิจารณาว่า เอ๊ะ เด็กสองคนนี้เขาวางกระบอกไม้นั้นไว้ทำไมล่ะ ก็เดินเข้าไปดู พอเดินไปดูก็เห็นว่าเป็นทองคำ จึงได้นึกรักใคร่เอ็นดูลูกของตัวเอง ที่ไหนได้เพื่อนหนีไปแล้วตามหาก็ไม่เจอ อันนี้พูดถึงนิสัยใจคอของพระโพธิสั ผู้สร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้ามาในสงสาร เป็นอย่างนี้แหละ มารดานั้นถึงแม้จะรังเกียจรังแกยังไง เขาก็ไม่ลืมบุญลืมคุณที่ได้อาศัยเอื้อเกิดขึ้นมา เป็นคนอย่างนี้ก็ยังคิดตอบบุญแทนคุณอยู่ ถ้าเป็นคนธรรมดาสามัญคงจะไม่เอื้อเฟื้อ เพราะว่ามารดารังเกียจรังแกขับไล่ไสส่งไม่อยู่ด้วย คนธรรมดานี่คงหันหลังให้เลยนะ ไม่ถือว่าเป็นมารดาของตนเลยแหละ ตัดอาลัยไมตรีกันไปเลย แต่พระโพธิสัตว์ไม่เป็นเช่นนั้น ถึงอย่างไรท่านก็มีคุณต่อเราอยู่ เราต้องตอบแทนบุญคุณ เหตุนั้นเมื่อไปได้ของมีค่าอย่างนั้น จึงได้เอามามอบให้แก่มารดาห่างๆ มารดาได้กระบอกทองคำนั้นแล้ว ก็เอาไปขายเลี้ยงชีพไปจนตลอดชีวิต ส่วนลูกนั้นในตำรากล่าวว่าไปไปมามาก็ไปถึงเมืองยักษ์ แต่ก่อนนั้นยักษ์อยู่ใกล้คน พระโพธิสัตว์เดินไปก็เห็นงูเห่ากับพังพรเบียดเบียนกันอยู่ เมื่องูเห่ากัดพังพรแล้ว งูเห่าก็เกิดความเอ็นดูขึ้น ไปกัดเอารากไม้มาใส่ให้กับพังพร พังพรก็หายบาดเจ็บทันที เมื่อสองกุมารเห็นอย่างนั้น ก็นึกว่าเออ รากไม้มันเป็นยาดีนะ จึงเก็บเอาติดตัวไปด้วย พอดีไปถึงเมืองยักษ์ ก็ไปทราบว่าลูกสาวยักษ์นั้นป่วย รักษาอย่างไรก็ไม่หาย แต่เมื่อยักษ์ทั้งหลายเห็นสองกุมารนี้แล้ว ก็นึกที่จะจับสองกุมารนี้เป็นอาหารของตน พอสองกุมารบอกว่าฉันมียารักษาคนที่ถูกอสรพิษกัดต่อยได้ ยักษ์จึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นลูกสาวพระราชาของเราเนี่ยถูกงูกัด จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ เพราะว่าไม่มียารักษา จึงขอให้พี่น้องทั้งสองจงไปเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อไปรักษาลูกสาวของพระราชาให้หาย หากไม่รักษาได้ พระราชาคงจะตอบแทนบุญคุณท่าน สองกุมารก็ไปเข้าเฝ้าพระราชา ไปทูลว่ามียาดีสามารถรักษาคนถูกอสรพิษกัดต่อยได้ พระราชาก็เลยให้ไปรักษาลูกสาวของตน แล้วฝนยานั้นใส่แผลที่ถูกงูกัด ประเดี๋ยวเดียวก็หายเลย เมื่อหายแล้ว พระราชานั้นจะมอบลูกสาวให้ แต่พระโพธิสัตว์นั้นพิจารณาว่าไม่ใช่เนื้อคู่ของตัว ก็เลยไม่ได้รับไว้ รักษาให้หายแล้ว ก็ร่ำลาหนีไปเมืองมนุษย์ ไม่ได้อยู่ร่วมกับยักษ์ พูดถึงว่าไปเยียวยารักษาลูกสาวของพระราชาในเมืองมนุษย์ ก็หายเจ็บป่วยได้ หรือรักษาคนอื่นๆก็ หาย พระราชาก็เลยให้แต่งงานกับลูกสาว แล้วมอบราชสมบัติให้ครอบครอง พระโพธิสัตว์สองพี่น้องก็เลยได้ครอบครองราชสมบัติเมืองพาราณสีแต่ครั้งโน้น ชื่อนี้นะมีมาหลายยุคหลายสมัยเลย นี่แหละอานิสงส์ที่กุมารทั้งสองได้ตอบแทนบุญคุณของมารดาผู้ให้กำเนิดมา มาก็บันดาลให้ได้ดิบได้ดี จนได้เป็นพระราพระราชามหากษัตริย์ เพราะว่าเพื่อนไม่ถืออาฆาต ไม่ถือว่ามารดานั้นจะเกลียดชังยังไงก็ไม่ถือ ถือคุณเป็นประมาณว่ามารดามีคุณต่อเรามาก ได้ให้กำเนิดเรามา ได้เลี้ยงเรามาจนใหญ่ปานนี้ แม้ว่าท่านจะดุร้ายอย่างไร เราก็ตอบแทนบุญคุณท่านอยู่อย่างนั้น นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสภาษิตนี้ขึ้นมาว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความเป็นผู้รู้จักคุณของท่าน ผู้มีอุปการะแก่ตนแล้ว คิดตอบแทน ข้อนี้เป็นเครื่องหมายของคนดีดังนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นชาวพุทธก็ขอให้เข้าใจไว้ ถ้าหากว่ามีเจ้าลัทธิใดลัทธิหนึ่ง มาโฆษณาชวนเชื่อ ว่าพ่อแม่ไม่มีคุณต่อลูกเลย เป็นเพียงว่ามาอาศัยเกิดกับพ่อแม่อยู่ชั่วคราวเพียงเท่านั้น พ่อแม่ไม่ได้มีคุณอะไรต่อลูกเลย ลัทธิแบบนี้ก็มีในเมืองไทย แล้วก็เข้าไปสอนเด็กนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆ เด็กนักเรียนนั้นหัวอ่อนมากไม่รู้อะไร ก็จะหลงเชื่อเขา กลับไปบ้าน ก็จะไม่แสดงความเคารพนอบน้อมต่อมารดาบิดาเหมือนแต่ก่อน เพราะได้รับคำสอนจากลัทธิอันอุบาทอันนั้น แล้วก็หลงเชื่อว่าเป็นจริงอย่างนี้นะ เพราะเหตุนั้น ผู้ใดมีลูกเต้าก็ต้องพยายามสอนลูกของตนให้รู้จักคุณพ่อคุณแม่ ให้รู้จักผู้มีอุปการะคุณแก่ตน ไม่เฉพาะแต่พ่อแม่ ยังมีลุงป้าน้าอา พี่ชายพี่สาว อะไรก็ล้วนแต่ที่ได้เลี้ยงเรามา ต้องพรรณนาให้เขาฟัง เด็กๆนั้นไม่รู้อะไร ถ้าพ่อแม่ไม่คิดค้น มาพูดให้ฟังแล้ว เขาก็จะระลึกไม่ได้เลย เช่นอย่างว่าพี่ชายพี่สาวเรานี้นะ มีคุณอะไรต่อเรา ตอนเด็กๆนี้นะ พี่ชายพี่สาวเขาได้เลี้ยงพวกเธอมาอย่างนั้น มาตั้งแต่ยังอ้อนยังออก เมื่อพ่อแม่มีธุระก็มอบให้พี่ชายหรือพี่สาวดูแลลูกแทน อย่างนี้พี่ชายพี่สาวก็รักน้องเหมือนกับลูกในไส้ของตนจริงๆ ก็จึงได้เลี้ยงเรามาใหญ่โตปานนี้ ลำพังแต่พ่อแม่นั้นมีภา ระมาก ทำมาหากินอะไรต่ออะไร ถ้าจะมารักษาแต่ลูกอยู่อย่างนี้ ก็จะไม่ได้ทำงานทำการอะไร เหตุนั้นจึงได้มอบให้พี่ชายหรือพี่สาวดูแลรักษาในยาไปธุระต่างๆ ก็ต้องชี้แจงให้เขาฟังอย่างนี้ เราชี้แจงครั้งเดียว อาจจะยังไม่ซาบซึ้ง ก็ต้องหมั่นชี้แจงในโอกาสอันควร พยายามชี้แจงบ่อยๆเข้า ก็จะซาบซึ้งในใจได้ เด็กนั้นก็จะเริ่มเคารพต่อพ่อแม่ต่อพี่สาวพี่ชาย ไม่ล่วงเกิน นี่ส่วนมากเท่าที่เห็นมานี้ พ่อแม่ไม่ค่อยควบคุมลูกของตัวเอง ปล่อยให้ลูกนั้นไปคบหาสมาคมกับเด็กเพื่อนบ้าน มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง อย่างนี้พระพุทธเจ้ายังตรัสว่า คบคนเช่นใดก็เป็นคนเช่นนั้น ดังนั้นผู้ที่เป็นพ่อแม่ต้องดูแล ถ้าหากว่าลูกเราไปคบกับคนที่ไม่ดีแล้วก็ต้องคอยสอนคอยเตือน อย่าให้ไปคบ เดี๋ยวจะนิสัยเสียติดตามไปด้วย จากคนดีกลายเป็นคนชั่ว นี่จะทำยังไง เราเกิดมาร่วมโลกกันแล้ว ขอให้คิดอย่างนี้ เราเกิดมาแล้ว ธรรมชาตินั้นสร้างให้มาเป็นอย่างนี้ โลกอันนี้จึงได้มีผู้คนสืบต่อกันไป ไม่ขาดสาย ถ้าหากว่าไม่มีการแต่งงานกัน ไม่มีลูกไม่มีเต้า อย่างนี้ก็อาจจะสูญพันธุ์กันไปหมดแล้ว ไม่มีคนจะครองโลกนี้อยู่ได้ เหตุที่จะมีคนครอง